อาเพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สุคนครับผม มาแล้วพี่น้องลาวพัฒนาของ อาจารย์ฉลอง วันศุกร์ที่สิบสี่มีนาสองห้าหกแปดเนาะพี่น้องเป็นยังไงพี่น้องโชคมานครับอาจารย์ฉลองบอก เขาตัวเน้นสี่สองตรงๆเนาะพี่น้อง มือมันปุดลาวพัฒนามันออกนี่พี่น้องนี่ สี่สองบนนี่เห็นบ่ ล่างเก้าแปด เห็นบ่ ของอาจารย์ฉลองอันเขาสี่สองตรงๆเขาตัวเน้นพร้อมพี่น้อง เลขวิ่งรูดเนี่ยก็เขาตัวเน้นพร้อม เห็นบ่ เลขวิ่งรูด วิ่งรูด สี่กับเจ็ดเน้นที่สี่เขาตัวเน้น ส่วนจับคู่เน้นติดสี่ก็คือ เข่าสี่สองตรงๆเนาะพี่น้องเนาะเข้าสี่สองตรงๆ ส่วนตัวร่องบ่มาเนาะพี่น้องตัวร่องคือเจ็ด เลขก็บ่ได้หลายคู่หลายหาง เลขหกคู่นี่ถือว่าบ่หลายเนาะพี่น้องเนาะบ่หลาย เข่าสี่สองตรงๆเฮามาตามกันต่อมื้อแรกนี่สองทุ่มครึ่ง อ่ะพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดสนใจอยากเข้ากลุ่มเข้าฟรีบ่ได้เสียเงินเสียค่าหยัง นี่พี่น้อง ไอ ดี ไลน์มาได้ตามเบอร์นี่ล่ะ มันอยากส่ง ส่งสาเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นไปทำงาน สิบสี่ มีนาหกแปด วิ่งบนล่าง เก้า สี่ เก้ากับสี่ เน้นที่เก้า เน้นเก้าร่องสี่ จับคู่เก้าหนึ่ง เก้าแปดก็มีมากพี่น้อง ถ้าพี่น้องมามากระตัดได้มันออกไปละเก้าแปด เมื่อวันพุธออกเก้าแปด เก้าสี่ เก้าหก สี่หนึ่ง สี่แปด ทุกงวดให้มาหกคู่งวดนี้ให้มาเจ็ดคู่เลยพี่น้อง ให้มาเจ็ดคู่ แล้วก็มีสี่มีสี่สี่นำ งวดที่แล้วให้หกงวดนี้ให้เจ็ด มีสี่สี่เนาะพี่น้องเนาะ ส่วนเลขสามตัว เก้า เก้า หนึ่ง หก เก้า สี่ สองคู่ ถ้ามักเลขเบิดเลขหามก็คือเก้าเก้าหนึ่งเนาะพี่น้อง ส่วนตัวเน้น เก้าหนึ่ง เก้าแปด เก้าสี่เป็นตัวเน้นพร้อมเนาะ เก้าแปด เก้าหกเน้นติดเก้าหมดเลยพี่น้อง หลักติดสี่นี่เป็นตัวกันตัวรองเนาะ ก็มีแต่เก้าสี่นี่เป็น เป็นตัวเน้น เจ็ดคู่เน้นสี่คู่ร่องสามคู่ เอาพี่น้องเขาแคปหน้าจอเด้อ ลาวพัฒนาอาจารย์ฉลองวันศุกร์ที่สิบสี่นี่ ให้วิ่งเก้ากับสี่เน้นเก้า ส่วนจับคู่นี่ก็คือ เก้าหนึ่งเก้าแปดเก้าสี่เก้าหก สี่หนึ่งสี่แปดแล้วก็สี่สี่ ส่วนตัวเด่นของเพื่อนนี่แม่นเก้าหนึ่งเก้าหก เก้าแปดเก้าสี่ ตัวเน้นได้พี่น้อง เลขสามตัวมันเก้าเก้าหนึ่งแล้วก็หกเก้าสี่ได้พี่น้องเด้อ พี่น้องเขาแคปหน้าจอตามนี้ครับผม มักชอบตัวใดเขาก็เอาไปพิจารณาเบิ่งบ่มักเขาก็พานเนาะพี่น้อง แต่ว่างวดมันหนึ่งเขาสี่สองตรงๆนี่เขาตัวเน้นพร้อม นี่ลายมือของเพิ่นพี่น้องเขาก็แคปหน้าจอเอา มักชอบตัวใดก็เอาไปพิจารณาเบิ่ง บ่มักเขาก็พานเนาะพี่น้องเนาะ เลขก็บ่ได้หลายคู่หลายหาง เจ็ดคู่งวดที่แล้วให้หกงวดนี้ให้เจ็ดเนาะพี่น้อง เจ็ดนำ เบิ้ลซีซีเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ เอาขอบคุณขอบคุณอาจารย์ฉลองหลายๆครับผม มื้อแรกนี่สองทุ่มเพิงให้พี่น้องเฮาโชคหมานกันสู่ผู้สู่คนได้อ รวยๆเฮงๆปังๆกันเอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม